สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ workpoint today ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาสรุปการชุมนุมที่เกิดขึ้นในเมียนมาตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของผู้ชุมนุม ฝั่งของกองทัพ และฝั่งของท่าทีจากนานาชาติรวมถึงประเทศไทยด้วยค่ะ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ จะเห็นได้เลยว่าการชุมนุมประท้วงในเมียนมาเนี่ยสถานการณ์ดูเหมือนกับว่าจะครุกรุ่น แล้วก็รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่ช่วงตอนแรกนะคะ ที่มีการชุมนุมประท้วงหลังจากการทำรัฐประหารเนี่ยก็จะเห็นว่าการเคลื่อนไหวของมวลชนเป็นไปลักษณะที่เป็นไปในเชิงของทางสัญลักษณ์ หรือว่าการชุมนุมโดยสงบสันตินะคะ แล้วก็มีการเรียกร้องไปถึงกองทัพค่ะ ให้คืนอำนาจให้กับประชาชน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ดูเหมือนกับว่าจะมีความรุนแรงที่เกิดขึ้น เพราะว่าก็มีการปะทะระหว่างกลุ่มของผู้ชุมนุม และกลุ่มของเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีการใช้กระสุนจริงกับกลุ่มของผู้ชุมนุมแล้วนะคะ ส่งผลให้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา มีผู้เสียชีวิตจากการชุมนุมในเมียนมาถึง สิบแปด คนด้วยกัน ล่าสุดเนี่ยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีการนำดอกกุหลาบสีแดง ไปไว้อาลัยให้กับผู้ชุมนุมที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยโดยส่วนใหญ่แล้วอารมณ์ของมวลชนก็ครุกรุ่นแล้วก็รู้สึกว่าโกรธแค้นรัฐบาลของทหารที่ทำกับประชาชนถึงขนาดนี้ ทางด้านของนายทอมแอนดรู ผู้เสนอรายงานพิเศษของสหประชาชาติด้านสิทธิมนุษยชนในเมียนมา ออกแถลงการว่าท่าทีของประชาคมโลกที่ควรจะทำหลังจากนี้ ไม่เพียงแต่จะต้องออกมาประณาม รัฐบาลทหารของเมียนมาเท่านั้น แต่ว่าจะต้องมีมาตรการคว่ำบาตรที่เข้มข้นมากขึ้น อย่างเช่นเรื่องของการยกระดับการคว่ำบาตรด้านอาวุธ หรือการเพิ่มมาตรการการคว่ำบาตรต่อคณะรัฐบาลที่มาจากกองทัพ ส่วนด้านของอองซานซูจีวันนี้ก็มีความคืบหน้าเช่นเดียวกัน เพราะว่าอองซานซูจีขึ้นศาลผ่านทางวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ถูกตั้งข้อหาเป็นข้อหาที่สามแล้วค่ะ โดยข้อหาที่สามที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเรื่องของการละเมิดข้อบังคับในการป้องกันโควิด สิบเก้า รวมทั้งข้อหาตามมาตราในประมวลกฎหมายอาญาที่ใช้มาตั้งแต่สมัยเป็นอาณานิคมของอังกฤษว่าด้วยการห้ามเผยแพร่ข้อมูลที่อาจจะทำให้ตกใจหรือตื่นกลัว หรือทำลายความสงบสุขของประชาชน ถือว่าข้อหาที่สามนี้ก็ค่อนข้างจะแรงพอสมควรเลยนะคะสำหรับการตั้งข้อหากับอองซานซูจี นอกจากนี้นะคะก็มีความพยายามของกองทัพที่พยายามจะควบคุมการทำงานของสื่อมวลชน เช่นวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการออกประกาศว่าห้ามไม่ให้สื่อมวลชนใช้คำว่ารัฐประหาร เพราะว่าการใช้คำว่ารัฐประหารเนี่ยถือว่าผิดจรรยาบรรณสื่อ ก็เลยทำให้สื่อมวลชนในเมียนมาเนี่ยต้องงงไปตามๆกัน เพราะว่าถ้าหากไม่เรียกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเป็นการรัฐประหาร แล้วจะให้เรียกว่าอะไร หลังจากการออกแถลงการณ์ของกองทัพในครั้งนี้นะคะ ก็เลยทำให้สื่อหลายสำนัก อย่างเช่นเมียนมาไทมส์ซึ่งก็เป็นสื่อภาษาอังกฤษเก่าแก่ของเมียนมาเนี่ยถึงขั้นบอกว่าจะไม่ทำข่าวเป็นระยะเวลา สาม เดือนนะคะ นอกจากนี้สื่ออื่นๆในเมียนมาเองก็ยังบอกด้วยว่าจะไม่นำเสนอข่าวสารของกองทัพเพื่อเป็นการตอบโต้ ไม่เพียงแค่ควบคุมการทำงานของสื่อมวลชนเท่านั้นค่ะ กองทัพเมียนมาตอนนี้มีความพยายามที่จะไม่ให้ประชาชนเข้าถึงโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook แล้วก็ Twitter ด้วย เพราะถือว่าเป็นการกระจายข่าวปลอม แต่แน่นอนนะคะว่าประชาชนเนี่ยก็ไม่ยอมที่จะอ่อนข้อให้กับกองทัพค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขามีวิธีการในการมุด วี พี เอ็น ออกมาเพื่อใช้โซเชียลมีเดียให้ได้นะคะ และถึงแม้ว่าจะมีความพยายามในการปิดกั้นมากเท่าไหร่ โดยเฉพาะในช่วงเย็นของวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่จะมีการนัดรวมตัวกันออกมาชุมนุมเนี่ยรัฐบาลจะใช้วิธีการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต เพื่อไม่ให้ประชาชนสามารถสื่อสารกันได้ แล้วก็จะได้ไม่ต้องออกมาประท้วง แต่ว่าหลังจากที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตถูกตัดแล้ว พอสัญญาณกลับมาเมื่อไหร่ ภาพของการชุมนุมก็ยังถูกเผยแพร่ออกไปอยู่ดี เพราะว่าผู้ชุมนุมในเมียนมาก็ต้องยอมรับนะคะว่าลักษณะของการใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยไม่ต่างจากคนไทยเลยค่ะ ซึ่งในยุคนี้เนี่ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด การพยายามจะตัดอินเทอร์เน็ต หรือว่าตัดโซเชียลมีเดียเนี่ยอาจจะทำไม่ได้แล้วค่ะ เพราะไม่ว่าจะตัดอย่างไร ประชาชนก็หาวิธีการในการจะนำเสนอข่าวของตัวเอง นำเสนอเรื่องราวของประเทศตัวเองผ่านออกมาในโลกออนไลน์อยู่ดีค่ะ อย่างช่วงที่ผ่านมาก็จะมีหลายแฮชแท็กนะคะที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ในเมียนมา อย่างเช่น แฮชแท็ก What's happening in Myanmar saveMyanmar We need democracy หรือว่า แฮชแท็ก Heard Voice of Myanmar เป็นต้นค่ะ ก็จะเป็น แฮชแท็ก ที่คนเข้าไปติดตามสถานการณ์กันนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นในเมียนมา และแน่นอนค่ะว่าสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในเมียนมา ถูกประชาชนบันทึกเอาไว้ และติด แฮชแท็ก เหล่านี้เพื่อจะส่งต่อข้อมูลของเขาออกไปสู่ประชาคมโลกค่ะ ไปดูท่าทีของประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกากันบ้าง หลังจากที่โจไบเดนขึ้นมาดำรงตำแหน่งไม่ทันไรนะคะ ก็เกิดสถานการณ์ในเมียนมาขึ้น ซึ่งสหรัฐก็พยายามจะเล่นบทบาทการเป็นผู้นำโลก ด้วยการออกแถลงการณ์ว่ายืนอยู่ข้างประชาชนเมียนมา และพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในเมียนมาไปพร้อมๆกับประชาชนของเขา ล่าสุดแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐ ก็มีการโพสต์ข้อความใน Twitter พูดถึงการขอยืนหยัดเคียงข้างประชาชนในเมียนมา และจะสนับสนุนทุกทางในเมียนมาให้เกิดประชาธิปไตย ขณะที่นายเจค ซัลลิแวน ที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐก็กล่าวเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ว่าหลังจากนี้อีกไม่นานสหรัฐมีมาตรการที่จะตอบโต้กองทัพเมียนมา หลังจากที่มีการใช้อาวุธและความรุนแรงกับประชาชน เพื่อจะต่อสู้ในการเรียกร้องประชาธิปไตยคืนไปพร้อมๆกับคนเมียนมา ย้อนกลับมาดูท่าทีของไทยที่ดูเหมือนกับว่าจะไม่ได้สอดคล้องกับประเทศมหาอำนาจสักเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็มีการพบปะหารือกันของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และคุณดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งเข้าพบกับนายวันนาหม่องละวิน รัฐมนตรีการต่างประเทศของเมียนมาโดยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากเลยว่ารัฐบาลของไทยให้การรับรองการรัฐประหารในเมียนมาซึ่งประเด็นนี้นายกก็ออกมาชี้แจงนะคะว่าไม่ได้มีความตั้งใจที่จะให้การรับรองการรัฐประหารของเมียนมาแต่ว่าในฐานะของประเทศเพื่อนบ้านเขาต้องการที่จะมาปรึกษามาชี้แจงก็รับฟัง แต่ว่าทางเมียนมาเนี่ยไปออกข่าวว่ารัฐบาลไทยเชิญตัวมา ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่ยังขัดแย้งกันอยู่นะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ผู้ที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในเมียนมาและคนไทยที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเหมือนกันเนี่ยมองว่ารัฐบาลไทยทำไม่ถูกต้อง มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์จากหลายฝ่ายค่ะ หนึ่งในนั้นคือท่านทูตนอกแถวหรือว่าทูตรัชชาลีจันทร์นะคะ ที่มีการโพสต์ลงใน Facebook ของตัวเอง บอกว่าการกระทำของรัฐบาลไทยในครั้งนี้ถือว่าผิดด้วย สาม ประการค่ะข้อแรกคือผิดมารยาททางการทูตและทำให้ประเทศชาติเสียศักดิ์ศรี ข้อสองก็คือผิดที่ว่าต่างประเทศเขาไม่ทำกัน แต่ว่าไทยเนี่ยทำกับว่าเหมือนให้การรับรองว่าการรัฐประหารในเมียนมานั้นเกิดขึ้นอย่างชอบธรรม ข้อสามคือผิดเรื่องของการควบคุมสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทย ซึ่งรัฐบาลก็เป็นคนออกกฎเองว่า ถ้าหากมีคนเดินทางมาจากต่างประเทศ จะต้องกักตัวก่อน สิบสี่ วันแต่ว่าการเดินทางมาครั้งนี้ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเมียนมาไม่ได้มีการกักตัว มีเพียงแต่การใส่หน้ากากอนามัยเท่านั้น และก็มีภาพที่ออกไปในโลกออนไลน์จำนวนมากเลยนะคะว่านายกรัฐมนตรีของไทยพบปะกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเมียนมา นั่นก็หมายถึงเป็นการพยายามที่จะให้การยอมรับซึ่งกันและกัน ซึ่งนายกเนี่ยบอกว่าในฐานะที่เราเป็นประเทศเพื่อนบ้าน ก็อย่างที่บอกค่ะว่าจะต้องพูดคุยกับเขา เขาอยากจะมาพูดคุยอะไร อยากจะมาเสนอประเด็นอะไรเนี่ย เราก็ต้องรับฟังเช่นเดียวกัน เพื่อให้วินวินทั้งสองฝ่าย โดยส่วนใหญ่แล้วรัฐบาลไทยก็จะอิงเรื่องของการยึดหลักการอาเซียนว่าเราจะไม่แทรกแซงกิจการภายในระหว่างกัน แต่ดูเหมือนกับว่าตอนนี้ประเทศที่ขึ้นมาเล่นบทนำในการรัฐประหารเมียนมาคืออินโดนีเซียค่ะโดยสิ่งที่อินโดนีเซียทำตอนนี้นะคะ ดูเหมือนกับว่าเป็นความตั้งใจที่จะขึ้นมาเล่นบทบาทผู้นำในการเมืองของอาเซียนค่ะ เพราะอินโดนีเซียวางตัวเองเป็นกลางในการที่จะเจรจา ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในเมียนมาและร่วมหาทางออกนะคะสำหรับการรัฐประหารในเมียนมา อย่างที่ผ่านมาอินโดนีเซียก็มีความพยายามที่จะหารือกับประเทศต่างๆ โดยทำตัวเป็นคนกลางที่จะเจรจา ไม่ว่าจะเป็นประเทศในอาเซียน หรือประเทศนอกอาเซียน รวมถึงเลขาธิการสหประชาชาติ ที่อินโดนีเซียก็เชิญมาพูดคุยเพื่อจะหาทางออกให้กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเมียนมาเช่นเดียวกัน โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอินโดนีเซียกล่าวว่าการที่จะต้องติดต่อกันไปกันมาแบบนี้ เป็นสิ่งที่อินโดนีเซียไม่อยากจะทำเลยในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่อินโดนีเซียจำเป็นจะต้องทำจริงๆ เพราะว่าการนิ่งเฉยไม่ใช่ทางเลือกของเรา หลังจากนี้คงจะต้องจับตากันต่อไปค่ะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเมียนมาจะเป็นอย่างไร เพราะดูเหมือนกับว่าทางด้านของการชุมนุมก็ยังคงประท้วงต่อไป ในขณะที่ทางฝั่งของกองทัพเองก็ดูเหมือนกับว่าจะไม่ได้มีความพยายามที่จะประนีประนอมกับประชาชนเลย คุณผู้ชมสามารถติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศได้ ซึ่งเราจะมาสรุปให้ฟังใน YouTube ของ workpoint today ค่ะ